วันนี้พาช่างพามาดูตัวแผ่นปิดนี่แผ่นปิดนี่สำหรับใครที่ถอดเบาะแถว3ออกไปแล้วแล้วก็เจอว่า เวลาวางของแล้ว มันจะเป็นที่วางเท้าเนาะจากเดิมมันเป็นที่วางเท้ามันก็จะ ลาดลงไปนะเวลาวางของมันก็ชอบหล่นไปข้างหน้านะครับทีนี้ จะทำให้มันเป็นพื้นเรียบนะเป็นพื้นเรียบเสมอกับตัวเดิมของรถเนาะก็จะ ใส่แผ่นตัวนี้เข้าไปนะครับก็จะได้ ข้างหลังที่ กว้างขึ้นมานะครับสามารถ วางของวางอะไรได้เยอะแล้วมันก็ไม่เขาเรียกว่ามันจะไม่สไลด์ตกลงมาด้านล่าง มันจะไม่สไลด์แล้วก็ใต้เนี้ยสามารถใส่ร่มใส่ ของจุกจิกใส่ไว้ได้เลยนะครับใส่ไว้ด้านล่างได้เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแผ่นขึ้นมาแล้วก็เป็นฉากให้มันเรียบเสมอกับพื้นรถดังนั้นตัวนี้ก็จะใช้ดีมีประโยชน์แล้วก็ สีมันก็จะเป็นตามกับเบาะรถเราเลยนะครับเบาะรถเราคือถ้าเป็นสี ดำด้ายแดง แบบนี้นะครับตัวนี้เราก็จะทำมาเป็นดำด้ายแดงเหมือนกันเป็นแบบนี้นั้นเวลาวางของเนี่ยมันจะง่ายแล้วก็ สะดวกวางอย่างของพี่เขาเนี่ยอยากเอาไปวางถุงกอล์ฟเนี่ย วางได้เลยหัวไม่ตกหัวไม่ทิ่มแน่นอนนะครับตัวนี้
หายลับไปจากดวงตาฉัน